ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ต้องเผชิญแรงกดดันครั้งใหม่จากกิจกรรมบันเทิงขนาดใหญ่ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยเฉพาะคอนเสิร์ตร็อกกลางแจ้งที่มีผู้เข้าชมหลายหมื่นคนต่อคืน ซึ่งแม้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของชาวบ้านบางส่วน แต่ก็สร้างข้อกังวลด้านสิ่งแวดล้อมต่อระบบนิเวศบนพื้นที่สูงที่เปราะบางเป็นอย่างมาก ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ติดตามงานเมื่อปีที่ผ่านมาพบว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำมีรถยนต์หลั่งไหลเข้าสู่พื้นที่ตำบลแคมป์สนต่อเนื่องยาวเหยียด ชาวบ้านจำนวนหนึ่งเปิดพื้นที่ของตนเองเป็นที่รับฝากรถ ขณะที่รถจำนวนมากต้องจอดตามไหล่ทางสองฝั่งรวมระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตร สภาพการจราจรติดขัดหนักทั้งก่อนและหลังคอนเสิร์ต ส่งผลให้พื้นผิวถนนและสภาพแวดล้อมโดยรอบต้องรองรับแรงกดดันทางกายภาพมหาศาล บริเวณพื้นที่จัดงานซึ่งเป็นที่เอกชนไม่มีอาคารปิดล้อม การแสดงบนเวทีกลางแจ้งส่งเสียงดนตรีดังไกลกว่าหนึ่งกิโลเมตร จากจุดสังเกตการณ์ของผู้สื่อข่าว เสียงดังเป็นเวลานานกว่า หกถึงเจ็ด ชั่วโมง รวมถึงเสียงพลุชุดใหญ่ที่ถูกจุดสองช่วง โดยช่วงแรกอยู่ระหว่างการแสดงศิลปินดัง และช่วงที่สองถูกจุดอีกครั้งใกล้เวลาปิดงานหลังเที่ยงคืน เสียงดังต่อเนื่องกว่า ห้า นาที ส่งผลให้ควันพลุลอยขึ้นเหนืออากาศเขาค้อ ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำที่ควรได้รับการคุ้มครองอย่างเข้มงวด นอกจากเสียงและควันผู้สื่อข่าวยังพบว่าพื้นที่โดยรอบเต็มไปด้วยขยะจำนวนมากทั้งแก้วพลาสติก ถุงพลาสติก เศษอาหารและอุปกรณ์การสูบต่างๆ แม้จะมีการจัดจ้างแรงงานเพื่อเก็บกวาดและขนส่งขยะขึ้นรถหกล้อ เพื่อนำไปคัดแยกแต่ปริมาณขยะจากผู้ร่วมงานหลายหมื่นคนยังคงมากเกินกว่าที่พื้นที่ธรรมชาติบนเขาค้อจะรับมือได้ในระยะยาว ผู้คนในชุมชนแสดงความเห็นที่ต่างกัน บางส่วนยอมรับว่าคอนเสิร์ตช่วยสร้างรายได้ทั้งจากการค้าขาย การรับฝากรถ และการเปิดห้องพัก แต่ชาวบ้านอีกกลุ่มกลับกังวลกับผลกระทบต่อระบบนิเวศ น้ำบนภูเขา สัตว์ป่า เสียงรบกวน และความปลอดภัยบนท้องถนน ขณะที่หลายคนยอมรับว่าไม่กล้าออกมาเรียกร้อง เพราะกลัวกระทบกับคนในพื้นที่และผู้จัดงาน ประเด็นที่หลายฝ่ายตั้งคำถามคือหน่วยงานรัฐ โดยเฉพาะเทศบาลตำบลแคมป์สน และจังหวัดเพชรบูรณ์ มีบทบาทเข้ามาดูแลเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมมากน้อยเพียงใด เนื่องจากแม้พื้นที่เป็นของเอกชน แต่การจัดงานขนาดใหญ่เช่นนี้ ย่อมอยู่ในขอบข่ายของพรบสาธารณสุข และพรบสิ่งแวดล้อม ที่กำหนดให้หน่วยงานรัฐต้องควบคุมมลพิษด้านเสียง แสง ควัน และการจัดการขยะอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะเมื่อเขาค้อเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่มีความสำคัญระดับประเทศ ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ได้คัดค้านการจัดคอนเสิร์ต แต่เสนอว่าหากต้องการสร้างรายได้ให้เพชรบูรณ์ ควรย้ายไปจัดพื้นที่ด้านล่างที่รองรับโครงสร้างพื้นฐานได้ดีกว่า หรือเลือกจัดในช่วง low season ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นได้จริง โดยไม่กระทบกับความสงบของนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาชมทะเลหมอก อากาศหนาว และบรรยากาศธรรมชาติภายใต้สโลแกนประจำถิ่น นอนเขาค้อหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปี และในฐานะสื่อท้องถิ่น หน้าที่สำคัญคือการตั้งคำถามแทนประชาชน ตรวจสอบผลกระทบเชิงสิ่งแวดล้อม และติดตามว่าหน่วยงานรัฐได้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายหรือไม่ เพื่อให้เขาค้อยังคงเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่สมดุลต่อไป ทางสร้างรายได้และรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน ไม่ใช่ปล่อยให้แรงกดดันจากกิจกรรมขนาดใหญ่ทำลายคุณค่าที่แท้จริงของภูเขาแห่งนี้อย่างเงียบๆ